ให้โยตัวเอง <laughs> เรียกตัวเองอะตัวเองที่กำลังดูกดไลค์กดแชร์ให้เราเปล่า ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์ให้เราเราก็จะไม่พาตัวเองไปดูคันนี้
อันไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากลับมาเอากลับมาเอากลับมามานี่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 ก่อนเอาสวัสดีก่อนนะคะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซูเพจมิตซูอันดับหนึ่งของประเทศนะคะนี่
เดี๋ยวเขาดราม่าอีก
วันนี้นะคะเราอยู่กับรถซิ่งคันนี้เลยรถซิ่งปะไม่ซิ่งสิเออเราจะบอกรถซิ่งไม่ได้เฮ้ยแต่จริงๆก็คือซิ่งอ่ะ
อันนี้รถเข้าป่ารถเข้าป่าเออพี่
เออรถเข้าป่า มิตซูอะไรนะเจ้าป่าเข้าเมือง
<laughs> เข้าป่าเข้าเมืองอ้าวหนูลืมสวัสดีอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดี
เออ นี่เป็นไง เธอลืมสวัสดีได้ด้วยเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เธอจะ advance ไปแล้ว
สวัสดีสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve หรือว่าพี่อีฟนะคะ
เออฉันสวัสดีไปแล้วเธอไม่ต้องมาพูดสโลแกนฉันเอออ่ะคันนี้นะคะเป็นหัวเดี่ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าดูสักนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะตัวเองเออ
ต้องท่องบ่อยๆอ่ะ ตัวเอง
ตัวเองต้องดูก่อนนะอันนี้เนี่ยเป็นสี่ประตูเอ้ยไม่ใช่เป็นหัวเดี่ยวที่เราแต่งมาค่อนข้างจะครบเลยนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะตัวเองตัวเองเห็นไหมอะไรแข็งๆด้านหน้า
ครบเลย
โลโก้แน่เลย
เออโลโก้แน่ๆเลยไป ไล่ตากล้องออกก่อน โลไอ้นี่กันชนหน้าเห็นไหมเราใส่กันชนหน้าเหล็กเข้าไป นี่เสริมเข้าไป
มีกล้องไหมคะอันนี้ข้างหน้า
ตัวเองจะเอาไปกวาดอะไรก็ได้นะอันเนี้ยใช่ไหมน้องมิว
เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปกวาด
ไปกวาดอะไรอ่ะ <laughs> มันกวาดไม่ได้
ไปกวาดอะไรก็ได้เอออาจจะกวาดมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยป่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันผิดกฎหมายอย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ
อ๋อเอาไป ไม่ได้ เฮ้ยแบบอันนี้แปลกๆนะ
ใส่ไม่ดี อ่า
มันมันไม่เหมือนกันชนหน้าอัน ไอ้สี่ประตูใช่ไหมพี่
อันนี้มันเป็นแบบตัวเสริมแต่ว่าถ้าเป็นแบบคันนั้นใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
อ๋อ เออ
อ่าทั้ง
ประกบกับ
อ่ากันชนหน้าไปเลยใช่อันนั้นจะเป็นทั้งกันชนก็คือเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่หรือว่าเปลี่ยนหน้าใหม่ดี
ประกบหน้าไปเลยอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เออ
โบท็อก
เปลืองตังค์
ชิวทอง
อ่าต่อมานะคะตัวนี้เนี่ยเราใส่โลโก้ไททันสปอร์ตสีดำเงาด้วยตัวนี้เห็นไหม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้แถมใช่ไหมคะ
เลิศไหม ไม่แถมก็ขายอะค่ะมีสองอย่าง
<laughs> มีขายนะคะอันล่าสุดขายของก่อนนะคะมีขายค่ะ
อืม ใช่ สวยไหมสวยเนาะ
เออ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามีครอบไฟด้วย
เข้าไป เออ ครบเลยนะคะ
ครอบทั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ครอบทั้งไฟหน้าเห็นไหม
ใช่อ่า
ข้างบน
ใช่ค่ะ
เงาเหมือนกันเลยอ่ะ อันนี้สีด้านอันนี้เงาเงาอันนี้ด้านด้าน อันนี้ก็
ด้าน
ไม่ด้านไม่ด้าน
ไม่ได้
<laughs> เล่นไม่ได้นะแบบนี้เดี๋ยวโดนตบ
<laughs>
<laughs> อ่ะถัดมาด้านข้างนะคะเราก็ใส่ซุ้มล้อเข้าไปด้วยนะคะเพิ่มความแบบโป่งล้อนิดนึงเออเพื่ออะไรคะน้องมิว
อืม เพื่อเอาไว้ลุยป่า
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวเลยไอ้ซุ้มนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับลุยเลยเว้ย
<laughs> เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้แกคือถ้าสมมติแกไม่ใส่ไอ้ยางเนี้ยมันจะออกมา
มันจะติด
มันจะเหมือนแบบเหมือนยางมันล้อมันออกมาข้างนอกเออ
ปะ อ๋อเข้าใจแล้ว
มันล้นซุ้มนั่นเองอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวเองก็คือล้อแม็กตัวนี้อ่ะไหนน้องมิวลองไปบอกสเปคล้อแม็กให้กับตัวเองสิ
อันนี้นะคะเป็นล้อแม็ก all terrain
เฮ้ย
พูดถูกเปล่า ใช่ป่ะก็เนี่ย all terrain ปะ
เออล้อแม็กสีอันนั้นมันยาง
เออเป็นยาง all terrain ยางเป็นยางอะไรวะ
ยาง all terrain ส่วนแม็กไม่รู้เป็นแม็กอะไรนะคะ
เออแม็กอันเนี้ยแม็กอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูสเปค
เออเราไม่รู้เหมือนกันมันชื่อลายอะไร
สเปคก่อนนะคะสเปคอันนี้เป็นสองหกห้าทับเจ็ดศูนย์นะคะ
อ่าล้อแม็กขนาดเท่าไหร่
อ่า
สิบหกป่ะ
สิบหก
อ่า
อ่าเป็นล้อแม็กขนาดสิบหกนะคะลืมเหรอหรือยังไง <laughs> นะคะ
เออหยุดบ่อย หยุดไปแค่วันเดียวยังลืมเลย
อ่าสวยมาก
อ่าถัดมาด้านข้างนะคะก็จะมีกันสาดนะคะนี่ เอาจริงๆคือมันกันสาดได้ไหม
ไม่ได้
เหรอมันต้องได้สิเพราะเขาบอกว่าเป็นกันสาดเธอบอกไม่ได้เดี๋ยวจะโดน
เออนะคะ คันนี้พิเศษด้วยนะพี่
ใช่อันนี้เราใส่เป็นตัวครอบด้วยนะเห็นไหม
ใช่ก็คือแบบ
เบ้ารองมือเปิดแล้วก็ตัว
ครบเลย
อันไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวครอบเดี๋ยวตัวนี้มันมากับตัวรถอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็
เนี่ยคือแบบ
เบ้าเบ้าเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะเพื่อเพิ่มความแบบสีดำเข้าไปให้มันครบนะคะแล้วก็สังเกตดูด้านข้างมันจะมีคำว่า สี่คูณสี่ ออฟโรดอะไรเอ่ยตะแกรงตะแกรงเขาเรียกว่า
ตะแกรง บันไดพี่
เออบันไดเออ
<laughs> ก็คือบันได
น้องมิวลองขึ้นไปเหยียบดูซิว่ามันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
อ๋อขึ้นดูนะคะเนี่ยแข็งแรงปะ
ถ้าหักนี่คือรู้เลยนะว่ามาจากใครเออ
<laughs>
มีหลักฐานนะ
ไม่หักหรอกแต่นิดเดียว
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนถัดมาด้านบนนิดนึง อันนั้นเราเอาไว้เป็นไฮไลท์
โอ
เอานี้ก่อน
้
อันนี้เขาเรียกว่า roll bar roll bar เหล็ก
ไม่มี ใครติดอ่ะ ถ้าไม่มีตะแกรงข้างบนด้วยอ่ะเห็นนะ
เอาไว้ใส่ของ roll bar เหล็กเราก็เสริมตะแกรงใส่ของเข้าไปอีกด้านบนเห็นไหม
เอา เออ
อันนี้ใช้งานได้จริงนะอันนี้คือบอกเลยนะว่าใช้งานได้จริงนะคะ
สวยอ่ะ ครบเลยนะคันเนี้ยมีไฟด้วย
ใช่ ใครก็มีเด็กที่บ้านมีเด็กน้อยนะคะตะแกรงแบบนี้ก็สามารถเอาเด็กขึ้นไปวางไว้ข้างบนได้
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ทำไมเป็นคนที่โหดร้ายอยู่ตลอดเวลาเลยไม่เข้าใจ
จะเอาน้องขึ้นไปวางข้างบนนะคะ
เอามาด้านหลังก่อนด้านหลังสักนิดนึง
เดี๋ยวค่อยไป
มีครอบไฟหน้าเราก็ต้องมีครอบไฟท้ายถ้าไม่มีครอบไฟ ถ้าไม่มีครอบไฟท้ายมันดูดูแบบแปลกๆไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะด้านหลัง
ด้านหลังเป็นอันนี้เป็นน่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้างหน้าเรียกกันชนหน้าและข้างหลังเรียกอะไร
กันชนหลัง
เออ
นะคะแล้วก็มีที่จูงช้างด้วย
จูงช้างนี่ไงช้างช้างเกาะอยู่
<laughs> ไม่ใช่นะคะนี่แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ใช้งานได้ได้จริงเนาะ
ตัวลากตัวแบบว่าตัวเกี่ยวแบบเหมือนแบบเรือที่เขาแบบ
เป็นตัวลาก ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่อะไรวะเอาเอาไว้ลากรถเสียอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
เออมันจะมีรถมันจะมีรถที่เอาขนเรือใช่ไหมแล้วเขาก็จะไอ้ตรงเนี้ยไปคล้องตรงเนี้ยแล้วก็คล้องไว้แล้วก็เอารถคันเนี้ยไปลากรถคันนั้น
คนเรือใช่ เออ สวยมากอ่ะ
แล้วก็มีกล้องด้วยนะ
อันนั้นอันนั้นคืออะไร
ซูมเข้าไปดู
<laughs> พี่อันนั้นคืออะไรอ่ะแล้วก็มีมีอันนี้ไฟใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวโดน มันพูดชื่อไม่ถูกอ่ะ ใช้ได้จริงสิจ้าหนู
อ่าแล้วก็มีไฟด้วยนะคะ
ใช้ไม่ได้จริงจะติดมาทำไมล่ะ
<laughs> ติดไว้หลอก
อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์สักนิดนึงก็คือตัว
ตัวด้านใน
ตัวไฟเอ้ยแต่ก่อนจะไปดูตัวไฟขอภาพเต็มๆหน่อยค่ะให้รู้กันไปเลยว่าเราติดสติกเกอร์มาสติกเกอร์นี้สวยไหม เพราะว่าสติกเกอร์นี้เนี่ย น่าจะเป็นที่เราที่แรกที่ได้ติดนะคะ หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เคลมไว้ก่อนว่าเป็นของเราคนแรก
เออแปลกดีนะ
ใช่ปะ <laughs> เราไม่เคยติดลายนี้นะเอาจริง่
ใช ค่ะ
แล้วก็
พิเศษเลย
ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างสำหรับคันนี้ก็คือ ทัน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 
ไฟค่ะ
ไฟ ไฟส่องสว่างก่อนเข้าบ้าน <laughs> บ้านเธอมืดขนาดนั้นเหรอไม่ใช
เออ่ เป็นอันนี้มันกระพริบได้ไหมอ่ะ
อ่า อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะ แบบสว่างมากเปิดไหม
อ่า
แต่เปิดไปคือจริงๆก็คือมันก็จับไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ใช่กลางคืนแต่ก็อยากให้เห็นนั่นแหละอยากเปิด
ใช่แล้วค่ะ ลองเปิดเลยก็ได้พี่
อ่ะ
หุยข้างในสวยอะไปดูด้านใน
ตึ๊บ โอ๊ย อ่านี่เห็นไหม ส่องสว่างมากเลยนะเอาจริงๆคือแบบว่า ตาแตกได้นะลูกค้าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบบ้านไหนแบบ
อุ้ยพี่อันนี้มันเป็นเบาะหนังเหมือนกันนี่นะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเนาะ
มืด ใช่ค่ะถ้าเป็นตัวขับสี่ต้องเป็นเบาะหนังแล้วก็หัวเดี่ยวคือเป็นเบาะหนังหมดแหละเออนี่นะคะน้องมิวนี่มันหน้ามันหน้าไหมมันหน้าไหม
โอ้ อืม อันหน้าอันหน้าหักตังค์แล้วนะคะอ่ะจริงนะคะ
<laughs> มันไม่น่าหักตังค์หรอกมันน่าไล่ออกเลยนะคะ
<laughs> แล้วก็นี่ด้านในนะคะอ่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าที่ขอดูเกียร์ออโต้นะคะก็จะประมาณนี้เล
ลูกค้าติดจอ Android ด้วย
ย แล้วก็คันนี้นะคะ คันแรกว่าเนี่ยที่ติดจอจอ Android นะตอนเดียว
ใช่
เออเป็นคันแรกเลยนะคะ
ถูกต้อง
ลูกค้าสวยเนาะที่พอติดจอ
คันแรกแต่ว่าจะไม่ใช่คันสุดท้ายเพราะว่าตัวเองจะมาซื้อกับเราใช่ไหมแบบเนี้ยใช่ไหมตัวเองจะเป็นคันที่สองคันที่สามคันที่สิบคันที่ร้อยใช่ไหมมาเร็วๆตัวเอง
เออ จริงจริง
ต้องจัดแล้วนะเอาจริงๆเพราะว่า
เออ
อันนี้คือแบบว่าต้องโดนนะแต่งขนาดนี้แหละ
ใช
จริ่ งๆคันนี้ถ้ายกอีกสักสองนิ้วสามนิ้วหรือว่าสัก หกนิ้วยี่สิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสุดๆอันนี้ยังไม่ยกนะอันนี้คือเดิมๆเห็นไหมสวยปะ
อันนี้มันยกไหมอะคะ อันนี้ยังไม่ยกเนาะ เออแต่ว่าก็สูงอะ เออนะคะ
เออ อ่าทั้งหมดนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามที่ น้องมิวได้เลย
หรือไม่ก็โทรหาพี่อีฟได้นะคะเออสอบถาม
เออใช่ เนาะเพราะว่าราคาค่าล้อแม็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปสำหรับลายสำหรับตัวแต่ละรุ่นเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ตัวเองกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปวดแขนขนาดนั้นเลยเหรอเธอ